สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมจะพามาชิมลำไยคริสตัลนะครับผม ซึ่งว่ากันว่าราคาหลักร้อยถึง 1,000 บาทกันเลยทีเดียว
Oh my god.
แต่ที่ผมได้กินนี้ไม่รู้ว่าราคากิโลละกี่บาท เพราะผมไม่ได้ซื้อ แฟนผมซื้อมาครับ
ลำไยคริสตัลนะครับ
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าเปลือกมันแข็งหรือว่าผมเก็บไว้นานแล้ว
Wow.
นี่ครับ เนื้อข้างในก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ เหมือนที่แกะให้ดูไปเมื่อกี้นะครับ ก็ไม่ออกขาวมากนะครับ หวานนะครับ หวาน รสชาติเหมือนอะไรบอกไม่ถูกนะอร่อยไหมอะครับ ถามผมสำหรับตัวผมผมว่ามันไม่ค่อยอร่อยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับว่าชอบไม่ชอบนะครับผม ส่วนตัวผมคิดว่าผมไม่ชอบนะครับ ก็ลองไปหาชิมกันดูนะครับ เขาก็จะเป็นพวงแบบนี้นะครับ ลำไยคริสตัลนะครับ เดี๋ยวจะลองปอกกินอีกลูกหนึ่งครับ นี่ครับ ในนี้มันก็จะมีเยื่อหุ้มอยู่ด้วยนะครับ นี่ครับ แกะออกมาแล้วก็จะเป็นเนื้อขาวๆ ไม่ขาวมากนะครับ ไม่หวานมาก จะบอกว่าเหมือนเนื้ออะไรนี่ก็ พูดลำบากนะครับ ที่เขาบอกว่าเหมือนลิ้นจี่เหมือน ทุเรียนอะไรผมว่ามันก็ไม่ใช่นะครับ นี่ครับ ลำไยคริสตัลนะครับกินครั้งแรกครับ คงไม่กินอีกแล้วนะครับผมไม่กินอีกแล้วนะครับผม ส่วนตัวผมนะครับ ผม ไม่ค่อยชอบรสชาตินี้เท่าไหร่ครับ โอเคครับ ก็ทุกคนลองไปหาชิมกันดูนะครับลำไยคริสตัลนะครับผม